รบกวนอธิบาย 先生らしい ให้หน่อยค่ะ จริงๆ らしい เป็นไวยากรณ์หลายตัวนะคะ สามารถแตกย่อยได้หลายตัว แต่ถ้าเป็น pattern เนี้ยคำนามต่อด้วย らしい นะ จะมีความหมายเดียว คือมันจะแปลว่า ลักษณะของเราหรือว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยมันสมแล้วกับที่เป็นสิ่งสิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่นเราเป็นคุณครูใช่ปะแล้วพฤติกรรมของเราทุกอย่างก็คือเราทำทุกอย่าง character การแต่งตัวสมแล้วที่เป็นคุณครูอย่างเงี้ยคือการพูดการจาหรืออะไรต่างๆ ที่เป็นตัวตนของเราอุ้ยนี่แหละ 先生らしい แสดงว่าอะไร คือพฤติกรรมเราเหมาะสมกันแล้วที่เป็นอาชีพนี้ที่ทำอาชีพนี้นะคะอะไรประมาณนี้เนาะหรือยกตัวอย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ยที่เราทำให้เราเห็นภาพ อย่างเช่นคนญี่ปุ่น อย่างเช่นคนญี่ปุ่นกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเขาจะซูดซูดอย่างนี้ใช่ปะเออถ้าเกิดกินท่าทางแบบนั้นคือแบบ日本人らしい ก็คืออะไร ลักษณะการกินก๋วยเตี๋ยวดูดเส้นปรืดปรืดแบบนั้นนะเออเป็นคนญี่ปุ่นสมแล้วที่เป็นคนญี่ปุ่นที่ดูดซื้อดูดซื้อก็จะเป็น日本人らしい แบบนี้นะคะ เพราะนั่นคือเราสามารถใช้ตัวเนี้ยกับอะไรก็ได้นะเพื่อบอกว่าโอเค พฤติกรรมหรือลักษณะของเขาเนี่ยสมแล้วที่เขาเป็นแบบนั้น